ขอให้ระลึก แล้วจำไว้เสมอครับว่า ทัศนคติของคนเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมที่เขาจะมีต่อเรา ถ้าอยากให้แฟ อยากให้คนที่เบื่อคุณแล้ววิ่งไล่ตามคุณคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติ เพราะทัศนคติ ของคนที่มีต่อเรา จะกำหนด พฤติกรรมหรือความคิด ที่เขามีต่อตัวเราครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่คนจะมีทัศนคติกับเราแบบไหนเป็นเพราะเราเป็นคนกระตุ้น ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นลบอะครับ สาเหตุไม่ได้อยู่ๆเขามองว่าคุณเป็นลบเองนะ คุณเป็นคนกระตุ้น ที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดีครับ แต่เราเป็นคนกระตุ้น คุณต้องเปลี่ยนให้มันเป็นบวกครับเพราะว่าถ้าทัศนทัศนคติเป็นลบ มันก็ จะมีพฤติกรรมแย่ๆเป็นลบกับเรา ทัศนคติของเขาเป็นบวกมันก็จะมีพฤติกรรมเป็นบวกกับเราครับ วันนี้ความรักความสัมพันธ์จบเพราะอะไรครับเขามองคุณเป็นลบ พูดอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิดอันโน้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะครับอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง แต่คนจะเอาอกเอาใจประคบประหงมคุณก็ต่อเมื่อเขามอง หรือเขามีทัศนคติกับเราที่มันเป็นบวก คุณอยากรู้ไหมครับว่าแล้วเราจะเปลี่ยนทัศนคติของคนได้ไง วิชาแพง <laughs> นะครับ แล้วเวลาครูคมเอาข้อมูลมาสอนครูคมไม่ได้สอนคุณในลักษณะของการหยาบหยาบคายคายแต่นี่คือ มันเป็นข้อมูลที่มันเพียว และมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุด จะเปลี่ยนทัศนคติของคนยังไงดีอ้อเดี๋ยวใน เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีคอร์สใหม่อันหนึ่ง ชื่อคอร์สว่าพูดสั่งสมอง จะเป็นศาสตร์ของการพูดทั้งหมดเลย นะครับหลังจากนี้คุณไม่ต้องยกไม้ยกมือเลย พูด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 อย่างเดียวพ่นพ่นอย่างเดียว นะครับใช่ไหมอ่ะวิธีการเปลี่ยนทัศนคติของคน เพราะถ้าคุณเปลี่ยนภายในของคนได้ภายในเนี่ยนะครับในหัวเนี่ยมันควบคุมพฤติกรรม สมมุติมันมีวงกลมสองวง ภายในคือความคิดครับภายนอกคือการทำการลงมือทำระหว่างมือควบคุมระบบประสาทหรือระบบประสาทควบคุมมือครับ ระบบประสาทควบคุมมือ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนคือคุณกำลังต้องการเปลี่ยนมือของคน คุณต้องควบคุมที่ไหนครับควบคุมที่ระบบประสาท เราต้องการเปลี่ยนนิสัยของตนเองเราต้องควบคุมมือไหมครับหรือเราต้องควบคุมที่ภายในความคิด วิธีการเปลี่ยนทัศนคติของแฟนให้เป็นบวกต่อเราครับ เป็นเรื่องนี้ครับ วิธีการเปลี่ยนทัศนคติคุณเห็นมือไหมครับนะมือที่พยายามดึง นะครับกลไก ความคิดอยู่คุณต้องเป็นมือเหล่านั้น ที่เป็นตัวเชื่อมโยง ความคิดของคนครับ วิธีการทำ หนึ่งครับ เราเรียกเทคนิคนี้ว่า Subtext ครับ หรือการพูด ย้อนแย้ง พฤติกรรมครับ เทคนิคนี้หมายความอะไรครับ หมายความว่า จงเป็นคนที่มีบุคลิกและลักษณะ ในทำนองนี้ มันจะทำให้คุณ ดูไม่น่าเบื่อ ดูมีเสน่ห์มากขึ้น หนึ่งครับ เวลาเขาถามว่า เฮ้ย ไปกินข้าวกันหรือเปล่า เวลาใครถามคุณเนี่ยให้คุณทำแบบนี้ ไปกินข้าวกันหรือเปล่า คนปกติบอกเฮ้ย ไปดิ แต่คนที่มีพฤติกรรมที่เราเรียกว่า subtext คือ อืม ไปก็ได้ เห็นไหม แต่คนว่า เฮ้ย ไปดิ นะครับ ดูเหมือนกับแหมอยากสุดๆเลยนะครับ แต่อีกคนหนึ่งว่า อืม อืม ไปก็ได้ มันดูเหมือนกับว่าคุณหยุดแล้วใคร่ครวญหรือเป็นคนมีความคิด หรือเป็นคนที่มีการไตร่ตรองอะไรอย่างดี ซึ่งมันทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีค่ามากกว่าคนที่ตอบอตอบแล้วคำว่าไปก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งนะครับ คนที่มีพฤติกรรม subtext คือ อืม ไปก็ได้ แต่มันจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีระบบระเบียบในการคิดที่แยบยล และมันทำให้คนศรัทธาในตัวของคุณมากกว่า เฮ้ย คุณไปเที่ยวกันหรือเปล่าสุดสัปดาห์นี้ อืม ไปที่ไหนอ่ะ ดูดูทีท่าเหมือนจะไม่ไปจริงๆอะไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไปที่ไหนอ่ะ ตอนเนี้ยไปที่เนี่ยอ๋อเหรอ อืม ไปก็ได้ แต่มันดูไม่ มันดูเหมือนกับว่าไม่ได้ อ่า act art แบบไม่ไม่มีความอยากอยากจะไปกับคุณแบบสุดๆเลยเนี่ย ฉันอยากจะไปกับคุณมากเลย เปล่า ใจอะอยากไปแต่เก็บไว้ครับ แต่พฤติกรรมคือ อืม อืม ไปก็ได้ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตกลงแล้วมันอยากจะมาหรือไม่อยากจะมาวะนะครับ หรือว่า เอ๊ะ มันยังไง มันทำให้เขากลับไปคิดต่อ และถ้าเขาอยากให้เราไปจริงๆเนี่ย มันจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราเกิดความ enjoy ให้ได้มากที่สุด มีความสนุกมากที่สุด เขาจะเกิดความพยายาม และจะมีการเอาใจใส่เรามากขึ้น เพียงแค่คุณเปลี่ยนสีหน้าท่าทางและอิริยาบถนิดเดียวครับจะดูมีเสน่ห์มากขึ้น มันจะดูเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้บูชาเขาไว้บนแท่น ข้อที่สองครับ นี่ถ้าเกิดไม่รักครูคมครูคมบอกแล้วนะครูคมงอนตายนะเรื่องเนี้ย เพราะเทคนิคที่ครูคมเอาเอามาสอนทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคนิคที่ขั้นลึกทั้งนั้นครับ อันที่สองครับนะคือการ gain trust ครับ การ gain trust หมายความว่าการทำให้คนเชื่อใจ การทำให้คนมีความเชื่องหรือใดก็ตามแต่ เวลาที่คุณต้องการให้ใครมีทัศนคติกับเราเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตามแต่ ให้คุณ gain trust เรื่องนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากที่จะให้ แฟนเนี่ย ช่วยเหลือในในด้านครอบครัว ค่าใช้จ่าย นะครับเรื่องบิลหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ คุณต้อง gain trust เรื่องนั้นก่อนครับ การช่วยเหลือมันเป็นเรื่องของการเงินใช่ไหมครับคุณต้อง gain trust ด้านการเงินครับเช่น อาจจะช่วยครับ หาวิธี save ค่าใช้จ่ายครับ ช่วยหาวิธีการ save ค่าใช้จ่ายต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่หาวิธีการฝากบัญชีธนาคารนะครับที่ได้ดอกเบี้ยเยอะๆหรืออะไรก็ตามแต่ที่ให้เขาเห็นว่าเราพยายามช่วยเขาให้เขาได้เพิ่มพูน การเงินมากขึ้นครับ มันต้อง gain trust ก่อนไง คนเอ่อถ้าเป็นการตลาดเกี่ยวกับการสร้างตัวตนเนี้ย คุณจะเห็นว่าคนออกมาทำคลิปเยอะมากทำคลิปทำคลิปทำคลิปกับเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับทำคลิปทำคลิปครับ เพราะอะไรครับเพราะเพื่อที่จะ gain trust ฟรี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 เพื่อที่จะ gain trust ซึ่งจริงๆแล้วเทคนิค marketing ตรงเนี้ยมันถูก adapt มาจากเทคนิคนี้ครับ คือมันมีการ gain trust ครับ แต่ว่าเทคนิคนี้มันมันสามารถเอาไปใช้ในเรื่องไม่ดีได้นะนะครับเพราะเพราะงั้นเนี่ยไม่คือควรควรที่จะนำเทคนิคไปใช้แต่ในในด้านดี gain trust ครับอยากให้คน เชื่อหรือว่าอยากให้คนเนี่ยรู้สึกดีกับเราด้านไหน gain trust ด้านนั้นครับ อยากให้คนมีเวลาให้กับเราใช่ไหมให้ gain trust ด้านนั้นครับเช่นแชร์เทคนิค how to วิธีการประหยัดเวลาวิธีการ save เวลาวิธีการทำงานได้แบบรวดเร็ววิธีการอ่านหนังสือเร็วๆนะครับวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพในด้านนั้นให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเรากำลังช่วยเขา save ครับ ในเรื่องของเวลา พอวันหนึ่งวันใดคุณเอ่ยปากชวนเขา มาที่บ้านชวนไปเที่ยวหรือไปที่ไหนก็ตามแต่ คนจะมีโอกาสมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบตกลง เพราะคุณ gain trust ด้านนั้น ไว้ล่วงหน้าแล้วครับ สามครับ เทคนิคที่สามครับคือกฎของตัวเลือกครับ เวลาที่ เราใช้เทคนิคนะครับของ subtext คำพูดที่มันดูย้อนแย้งกับ พฤติกรรมศาสตร์ คุณ gain trust ให้นำเสนอตัวเลือก ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการให้เขามามาหาใช่ไหมแต่คุณ gain trust ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วนำเสนอตัวเลือกว่าเพราะหลังจากนี้ เออไม่ว่างเลย หรือหลังจากนี้ ติดภารกิจหลังจากนี้ติดงานหรือใดๆก็ตามแต่ เขาจะมีโอกาสตอบตกลงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และเขาจะมีโอกาสเปลี่ยนทัศนคติ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจพอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สามหนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่สองแสนสี่หมื่นบาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับ เฉพาะ สิบ คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับ แล้ว capture ไลฟ์นี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ ลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่าง หรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะ ถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ